สวัสดีครับ เราก็มาถึงในชุดที่ 2 ของซีรีส์เริ่มต้นชีวิตทำงานนะครับ ซีรีส์ชุดนี้เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับน้องๆนะครับ ที่จะเริ่มต้นชีวิตทำงานนะครับ อาจจะเริ่มต้นชีวิต ข้าราชการนะครับ ทหารตำรวจทุกเหล่าทัพ ชีวิตข้าราชการครูนะครับ ก็เหมาะสำหรับ น้องๆที่จะเริ่มต้นชีวิตการทำงานนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ เราก็ได้พูดกันไปถึงเรื่องของ ตะโค จึม เรื่องของ เกิดอะไรขึ้นนะครับ สักครู่ สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกันใน คลิปต่อไปนะครับ ซีรีส์ชุดเริ่มต้นชีวิตทำงานนะครับ ซีรีส์ชุดนี้เหมาะกับใครครับ เหมาะกับน้องๆนะครับ ที่ได้เริ่มต้นชีวิตทำงาน ไม่ว่าจะเป็นทหารทุกเหล่าทัพนะครับตำรวจ ครู หรืออาชีพอื่นๆ น้องพนักงานออฟฟิศนะครับ ที่เริ่มต้นชีวิตทำงานนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ เรา ได้พูดถึงภาพรวมกันนะครับว่า เราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง เมื่อเราเริ่มต้นชีวิตทำงาน ภาพสุดท้ายในบั้นปลายชีวิตเราอะ สถิติค่าเฉลี่ยเราจะเป็นอย่างไร เราก็ได้ทราบว่าเป็น คนไทยนะครับ แก่จนเจ็บเป็นอันดับ 52 ของโลก แก่นี้ต้องแก่จนก็คือ ไม่มีเงินทองใช้จ่ายอย่างสะดวกสบาย เจ็บก็คือป่วยนะครับ ก็นี่คือครั้งที่แล้ว แล้วก็มีรถไฟที่จะพาเราไปสู่เส้นทางนั้น เราได้ขึ้นรถมันไปแล้วนะครับ ซึ่งเรา ถ้าเราไม่ทำอะไร ปลายทางเราก็จะเป็นคนส่วนใหญ่คือแก่จนและก็เจ็บนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของเราคือ เรื่องของยุทธศาสตร์ของชีวิต ซึ่งฟังดูเป็นคำที่ยิ่งใหญ่ วันนี้พี่จะมาอธิบายคำนี้ให้ฟังนะครับ ในวันที่เราจบการศึกษาไปแล้วเราก็ไปทำงานนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปปี 2 ปี หรือจะหลายปีก็แล้วแต่รุ่น เราก็จะไปร่วมงานเลี้ยงรุ่นของเราเพื่อนๆที่ไม่เจอกันนานนะครับ ตอนที่รุ่นเราอายุยังน้อยๆเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยเจอการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ยังดูใกล้เคียงกันนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี 10 ปี 20 ปี เราก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของเราและเพื่อนๆ ทุกๆคนอายุมากขึ้น ทุกๆคนเปลี่ยนแปลงไป ทุกๆคนมีครอบครัวนะครับ เราจะพบเห็นนะครับ หลายคนนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิต บางคน มีความสุขในชีวิต นะครับ แต่หลายคนและคนส่วนใหญ่นะครับ ก็ ไม่มีความสุขในชีวิตของเขาที่เขาใช้และคนส่วนใหญ่ก็ ไม่ได้มีความสุขไม่ได้ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองได้คาดหวังไว้ในตอนที่เรายังเป็นเด็กหรือตอนจบการศึกษามาใหม่ๆนี่คือภาพที่น้องจะต้องเกิดขึ้นกับชีวิตน้องๆในอีก10 20 ปี30 ปี40 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ มีเขาได้ไปสอบถามนะครับคนที่จะเริ่มต้นทำงานนะครับกังวลเกี่ยวกับอนาคตที่มองไม่เห็น ของการทำงานของการเริ่มต้นชีวิตการทำงานเนี่ยกังวลเรื่องอะไรบ้าง เราก็จะพบมีเรื่องใหญ่ๆอยู่4เรื่องนี่แหละครับเรื่อง หน้าที่การงานอนาคตเราจะเป็นยังไงนะเราจะประสบความสำเร็จไหมเราจะ เป็นยังไงเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็เรื่องความการเงินส่วนบุคคลเนี่ย เราจะมีฐานะเป็นยังไง เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากจะเป็นหรือเปล่า เรื่องความสัมพันธ์เราจะมีแฟนเป็นยังไงเราจะมีครอบครัวเป็นยังไงลูกเราจะเป็นยังไงเพื่อนฝูงเราในวันสุดท้าย ยังจะคบหายังจะมีความสัมพันธ์อันดีกันอยู่ไหม เรื่องสุขภาพร่างกาย เราจะแข็งแรงอยู่ไหมเราจะเจ็บป่วยหนักด้วยโรคอะไรหรือเปล่าจนถึงต้องกับชีวิตย่ำแย่หรือเปล่า นี่คือเรื่องใหญ่ๆนะครับที่คนส่วนใหญ่วิตกแล้วก็กังวลนะครับ เรานะครับทุกคนนะครับมีสิ่งที่อยากทำในชีวิตมากมายในอนาคตนะครับทุกคนมีความฝันนะครับอยากที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อยากจะเป็นพ่อที่ดีอยากจะเป็นแม่ที่ดีเป็นคนรักที่ดี เป็นคนที่ได้ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น ทุกคนได้ฝันไว้ แต่ในชีวิตจริงนะครับ แต่ในชีวิตจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ได้ใช้ชีวิตเพียงลำพังคนเดียวครับ ตลอดเส้นทาง จะมีคนมาขอใช้ทรัพยากรที่เรามีตลอดเวลานะครับ ทรัพยากรนี้ก็หมายถึงเวลาเงินแล้วก็สิ่งต่างๆที่เรามีอยู่ครับเช่นมีแฟนหรือเพื่อนก็ได้อาจจะขอให้เราไปช่วยทำอะไรให้หน่อยไปเป็นเพื่อนหน่อย ไปทำโน่นทำนี่ให้หน่อยซึ่งนี่ก็คือทรัพยากรที่เรามีก็คือเวลา พ่อแม่เมื่ออายุมากขึ้นก็ขอให้เราพาไปโรงพยาบาลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ลูกอยากได้ของเล่นก็ใช้เงินซื้อให้นี่คือทรัพยากรของเรา สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ระหว่างทางมากมายนะครับ แล้วคนส่วนใหญ่ จะตัดสินใจทำอะไรไปโดยอัตโนมัตินะครับโดยที่ แทบไม่ต้องคิดอะไรครับปล่อยมันไหลไปนะครับ ในงานเลี้ยงรุ่นเนี่ยเราเพื่อนที่ไม่มีความสุขในชีวิตนัก เพราะว่าเขาส่วนใหญ่นะครับเขาไม่ได้ตั้งหลักให้กับชีวิตนะครับ เขาปล่อยชีวิตไหลไปตามสิ่งที่เจอเฉพาะหน้าเจออะไรก็แก้ไปก็แก้ไป ผมใช้คำนี้ว่าใช้ชีวิตแบบออโต้ไพลอตครับ ก็คือ ไม่ต้องคิด ทำไปเลยมีอะไรก็แก้ไขกันไปเฉพาะหน้า คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบนี้ครับ เมื่อเรามองไปที่คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เราก็จะสงสัยจะเห็นว่ามันดูเป็นคนโชคดีจริงเลยเราอาจจะว่าเขาโชคดีสิเป็นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วนะครับพวกเขาเหล่านั้นนะครับ เขาได้สร้างนิสัยขึ้นมาครับนิสัยที่จะรองรับความโชคดีของเขามาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ คนเหล่านี้เขาทำในสิ่งที่คนล้มเหลวไม่อยากทำ เขาจะมีวินัยบางอย่างนะครับที่ผลักดันพวกเขา ที่มากกว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ สิ่งเหล่านั้นคือนิสัยครับ นิสัย คือกิจวัตรที่เราทำทุกวันทำวันแล้ววันเล่า ทำไปโดยไม่รู้ตัวทำไปโดยไม่ต้องคิด นี่เรียกว่านิสัยครับ ทำจนมันกลายเป็นโชคชะตาในท้ายที่สุด ทุกอย่างนะครับมันเริ่มต้นที่ความคิดนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนความคิด ทัศนคติต่อเรื่องเรื่องหนึ่งเราก็จะเปลี่ยนไป เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนคำคำนี้น้องๆคงจะเคยได้ยิน สิ่งเดียวกันนะครับแต่เรามองต่างกัน ถ้าเรามองในแง่ดีทัศนคติเราก็จะเปลี่ยนไปทางด้านดี มันเริ่มที่ความคิดนะครับ ความคิดจะพาไปสู่ทัศนคติ ทัศนคติมันจะพาไปสู่การแสดงออกทางภายนอกคือพฤติกรรม ทางคำพูดทางการกระทำทางอาการต่างๆนี่เรียกว่าพฤติกรรมและพฤติกรรมนะครับมันจะนำไปสู่นิสัย นิสัยคือพฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆทำซ้ำๆทำไปโดยไม่ได้คิดทำไปโดยอัตโนมัติ พฤติกรรม จะนำไปสู่นิสัย และนิสัยมันจะกลายเป็นบุคลิกของเราครับ คนคนนี้โมโหร้ายมักง่าย นี่ก็คือบุคลิกครับที่เกิดจากนิสัยที่เราทำซ้ำๆและบุคลิกเนี่ยแหละครับ มันจะพาไปสู่โชคชะตา และโชคชะตาเนี่ยมันก็คือวิถีชีวิตของเรานะครับ ทุกๆอย่างนะครับมันมีจุดเริ่มมาจากความคิดนะครับ ชีวิตของเรานะครับ 5% นะครับถูกขับเคลื่อนด้วยความคิดหรือจิตสำนึก นะครับ เราอาจจะว่ามันยิ่งใหญ่มันเยอะแยะมากมายแต่ตามภาพก็คือเป็นยอดของภูเขาน้ำแข็ง ใน มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ข้างล่างเนี่ย มากมายกว่าข้างบนเยอะนะครับ 5% ถูกขับเคลื่อนด้วยจิตสำนึกคือด้วยความคิดจิตตรรกะที่คิดหาเหตุและผลต่างๆแต่อีก 95% ที่เหลือ มันถูกขับเคลื่อนด้วยจิตใต้สำนึกครับ ในวันหนึ่งนะครับเรามีเรื่องต้องคิดมากมายนะครับ เคยมีคนบอกไว้ว่าในหนึ่งวันเนี่ยเรามีเรื่องคิดอยู่ประมาณ 60,000 เรื่อง ถ้าเราต้องคิดมันทุกเรื่องใช้สมองมันทุกเรื่องชีวิตเราคงไม่ไหวแล้วครับเราคงแย่แน่นอนนะครับ ดังนั้นนะครับแทนที่เราจะต้องมาคิดทุกเรื่อง ตัดสินใจทุกเรื่องนะครับธรรมชาติจึงได้มอบให้จิตใต้สำนึกทำหน้าที่นี้แทนเราครับ ด้วยการจัดการความคิดส่วนใหญ่ให้กับเรา ถึงเป็น 95% นะครับ เพื่อที่เราจะได้มีพลัง มุ่งไปทำในสิ่งที่ต้องใช้ความคิดจริงๆร่างกาย จะหาวิธีเซฟพลังงานครับ ถ้าเรื่องไหนไม่สำคัญเขาก็จะตัดหมดไปที่ออโต้ไพลอต ให้คิดไปโดยอัตโนมัติคิดโดยไม่ต้องใช้พลังงานอะไร การคิดที่ไม่รู้สึกตัวหรือการคิดโดยไม่ได้คิดเนี่ยมันเป็นการคิดโดยอัตโนมัตินะครับนำไปสู่การกระทำโดยอัตโนมัติแล้วมันก็จะเป็นนิสัยของเราไปโดยอัตโนมัติ ห่วงโซ่ของนิสัยนั้นเบาจนเรามองไม่เห็น หลายคนส่วนใหญ่มองไม่เห็นถึง ห่วงโซ่ของนิสัยนี้แต่มันแข็งแกร่ง เกินที่จะทำลายลงได้อย่างง่ายดายนะครับ มีเรื่องเล่านะครับครูคนหนึ่งได้พานักเรียนชั้นเรียนของตัวเอง เข้าไปศึกษาความรู้ในป่า เดินเข้าไปในป่าครับวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าไปกลุ่มหนึ่ง เดินไปสักพักก็เจอต้นไม้เล็กๆต้นหนึ่งก็บอกให้นักเรียน ถอนต้นไม้นั้นเอารากมาให้ครูสักต้นสองต้นครับ นักเรียนก็ถอนมาได้อย่างง่ายดายตามภาพ เดินไปอีกสักพัก ก็เจออีกต้นหนึ่งใหญ่ขึ้นมาหน่อยนักเรียนก็ถอนได้อย่างง่ายดาย ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับ เดินไปสักพักก็ไปเจอป่ากล้วยทีนี้ครูก็เหมือนเดิมสั่งให้นักเรียน ถอน ต้นกล้วยให้หน่อย นักเรียนก็คิดสักพักหนึ่งแล้วนักเรียนก็ร่วมแรงร่วมใจกัน แต่ใช้เวลามากขึ้นใช้แรงมากขึ้น เสียเหงื่อกันมากขึ้นก็ถอนได้สำเร็จ ครูก็เก่งมากนักเรียนยอดเยี่ยม แล้วครูก็พานักเรียนเดินต่อไป ในป่า เดินไปสักพัก จนมาเจอต้นไม้ใหญ่ต้นนี้แล้วก็หยุดครูก็หยุดมองไปที่ต้นไม้ แล้วก็มองมาที่นักเรียน นักเรียนอุทานว่าไม่นะ ครูบอกใช่ นักเรียนลองช่วยกันถอนต้นไม้ต้นนี้สิ แน่นอนครับนักเรียนเอะอะโวยวายแล้วก็ปฏิเสธว่ามันเป็นไปไม่ได้ ทำไม่ได้ ต้นไม้นะครับยิ่งมีอายุมากเท่าไหร่ครับมันจะยิ่งมีขนาดใหญ่รากมันก็ยิ่งฝังลึกขึ้น เป็นเสมือนนิสัยของเราครับที่ฝังรากลึกลงไปในดิน ที่ไม่กล้าแม้แต่คิดที่จะลองถอน อย่าว่าแต่ลองเลย แค่คิดก็ไม่กล้าแล้วนะครับ นิสัยแย่ๆครับอยู่กับนิสัยนี้นานเกินไป มันจะกลายเป็นหายนะของชีวิตเรา นิสัยส่งผลกับชีวิตอย่างมหาศาลนะครับ นิสัยเปรียบเสมือนรากของต้นไม้ที่จะแข็งแกร่งแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราได้สร้างสมนิสัยนั้นมานะครับ เราคำถามนะครับเราอยากให้ต้นไม้ต้นนั้นต้นไม้ชีวิตของเรา เป็นตัวแทนของนิสัยที่ดีหรือแย่ มีคนคนหนึ่งนะครับ ควบม้าอย่างเร็ว ตะบึงไปเลยไปใน เหมือนจะไปสักที่ที่หนึ่งผ่านเด็กเด็กคนหนึ่งก็เลยตะโกนถามว่า จะไปไหนทำไมรีบจังเลยสงสัยด้วยความอยากได้ใครรู้ว่าคนนี้มันจะรีบไปไหนของมันอยู่บนหลังม้า คนบนหลังม้าก็ตะโกนตอบว่าไม่รู้ถามม้าดู เพราะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่คือนิสัยครับ นิสัยเปรียบเสมือนม้าเนี่ยนะครับ ม้าที่ควบทะยานไปข้างหน้า นิสัยที่เราซ้ำแล้วทำซ้ำแล้วซ้ำอีกทำโดยไม่ได้คิดในแต่ละวัน มันเหมือนม้า ที่ควบไปข้างหน้า แต่ไม่รู้ว่ามันจะพาเราไปไหน เมื่อมันถึงทางแยก ม้า ก็ต้องไปเลือกไปตามทางที่ม้าตามนิสัยเดิมๆที่ม้าเคยทำเราเลือกมันโดยอัตโนมัติครับ นิสัยแย่ๆนะครับมันเริ่มจากเรื่องเล็กๆนะครับ เล็กๆที่เรามองไม่เห็นที่นึกว่ามันไม่สำคัญกับชีวิตเรา แต่วันหนึ่งที่มันมากพอ หายนะมาเยือนเราครับแล้วเราก็จะแก้ไขอะไรไม่ได้ เหมือนม้าที่กำลังควบทะยานไปข้างหน้า รู้ตัวอีกทีก็เมื่อสายไปแล้วนะครับ เห็นได้ชัดคือจากนิสัยการกินนะครับ เมื่อก่อนคนนี้ก็คงจะเคยหุ่นดี slender อยู่ แต่ด้วยนิสัยความคุ้นชิน ม้าที่ทะยานไปข้างหน้า เสพติดการกิน จนเป็นปัญหาให้คนส่วนใหญ่ ห่วงโซ่นิสัยนั้นเบาบางจนมองไม่เห็น แต่แข็งแกร่งเกินที่จะทำลายลงได้อย่างง่ายดายคำคำนี้จริงนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเมื่อเรามองย้อนกลับไปในงานเลี้ยงรุ่นอีก 10 20 ปี 30 ปีข้างหน้า เพื่อนที่เขาไม่มีความสุขกับชีวิตนะครับ เพราะเขาเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ตั้งหลักให้กับชีวิต พวกเขาใช้ชีวิตแบบออโต้ไพลอตปล่อยให้ชีวิตไหลไปให้ชีวิตมันลากไป สุดท้ายนะครับลืมตามาอีกทีอายุ 40 50 เขาก็จะพบว่าเราได้กลายไปเป็นยุทธศาสตร์แบบนั้นไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งที่เราไม่ได้อยากเลือกเลย ไม่มีใครอยากมีชีวิตที่แย่ทุกคนอยาก มีเป้าหมายในชีวิตที่ดีหมดที่เราได้พูดไว้ในตอนต้นแต่สุดท้ายลืมตามาอีกที เรากำลังจะไปในยุทธศาสตร์ที่เราไม่ได้เลือก คำว่ายุทธศาสตร์คืออะไร วันนี้อธิบายครับ เมื่อพูดถึงยุทธศาสตร์เนี่ย หลายๆคนคงจะเคยได้ยินคำว่ายุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ลองไปหาดูใน YouTube ก็ได้ครับ ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี คือ นี่ครับ เป้าหมายของยุทธศาสตร์เนี่ยก็อยู่ที่ว่าคือ end state นะครับจุดสุดท้ายคือประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีทั้งหมด 6 ด้านตามภาพที่เห็นนะครับ ภาพที่เห็นคือเนี่ย6ด้าน ภายในระยะเวลา 20 ปี 6 ด้านนี้เขาเรียกว่า 6 ประเด็นยุทธศาสตร์ก็คือด้านความมั่นคง การยกระดับศักยภาพของประเทศหลายมิติ พัฒนาคนสร้างโอกาสสร้างการเติบโตแล้วก็ภาครัฐภาคประชาชนมีส่วนร่วมพวกนี้เขาเรียกว่า 6 ประเด็นยุทธศาสตร์ ซึ่ง เป็นตามนี้นะครับ เป้าหมายคือประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ใช้เวลา 20 ปี โดย ทางซ้ายมือเห็นไหมครับ 6 ประเด็นยุทธศาสตร์ส่วนไอ้เล็กๆเนี่ยก็แยกไปตามประเด็นยุทธศาสตร์นั้นงานไหนเกี่ยวข้องด้านไหนก็ไปอยู่ในตรงในประเด็นยุทธศาสตร์นั้น แล้วก็แพ็คเข้ามานะครับแพ็คเก็บ ใส่ลงไปในรถไฟ ลำนี้นะครับ พร้อมออกเดินทางได้นะครับรถไฟลำนี้ ก็จะออกเดินทางไปสู่เป้าหมาย โดยใช้เวลา 20 ปีโดยใช้เส้นทางที่ชัดเจนนะครับมีเส้นทางที่ชัดเจนซึ่งเส้นทางในการเดินทางจะมีอยู่มากมายตามภาพนะครับ หลายแต่เส้นทางที่จะพาไปถึงยุทธศาสตร์ มันมีชัดเจนอยู่ โดยรถไฟคันนี้จะพาไป เส้นทางอื่นที่ไม่ใช่ก็จะไม่แวะไป นี่คือประโยชน์ของยุทธศาสตร์นะครับ ในภาพนี้ยุทธศาสตร์ก็คือกรอบเส้นทางที่พาเราไปถึงเป้าหมายได้โดยมีระยะเวลาตามภาพนี่คือ 20 ปี นี่คือนัยยะของยุทธศาสตร์ หรืออีกนัยยะหนึ่งนะครับ ประเทศเรานะครับ ถ้าเราอยู่กรุงเทพเราอยากจะเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ เร็วสุดคือเครื่องบิน การที่เครื่องบินบินจากดอนเมืองไปเชียงใหม่ เส้นทางก็คือยุทธศาสตร์ เราขึ้นเครื่องบิน เราก็ ขึ้นไปกับยุทธศาสตร์จะพาเราไปเป้าปลายทางคือเชียงใหม่แต่เนื่องจากมันรวดเร็ว ยุทธศาสตร์คือเส้นทางการบินนะครับไปทางนี้ไม่เลี้ยวออกซ้ายไม่ไปพม่าไม่ออกขวาไปเวียดนามไปลาว แต่ขึ้นทางเหนือไปเป็นกรอบของเส้นทางนี่คือยุทธศาสตร์พาเราไปถึงเป้าหมายก็คือเชียงใหม่ แต่บินมันคงจะเร็วไปอาจจะเห็นภาพไม่ชัดเจนเรามาเดินทางด้วยทางรถยนต์กัน นี่เห็นไหมครับอยู่กรุงเทพ จะขึ้นไปเชียงใหม่ก็ผ่านเส้นทางมากมายผ่านหลายจังหวัด เส้นทางที่มีอยู่มากมายนะครับอาจจะมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ้าง แต่ยังอยู่ในกรอบที่จะพาเราไปเชียงใหม่ได้ ถ้าเราไม่มีกรอบเนี้ยออกจากกรุงเทพขับไปดีๆ ปลายทางคือเชียงใหม่ แต่ถ้าขับไปแล้วเจอทะเลเนี่ยเราก็ต้องเอ๊ะนะว่ามันไม่ใช่แล้วนะครับ นั่นแสดงว่าเรามาผิดทาง เราไม่ได้มาในยุทธศาสตร์ที่จะพาเราไปเชียงใหม่ นะครับนี่คือ ความหมายของยุทธศาสตร์ในภาพนี้คือเส้นทางเนี่ยมันมีอยู่มากมายเราอาจจะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ้างมีการยูเทิร์นในบางจุด แต่สุดท้ายมันอยู่ในกรอบของเส้นสีน้ำเงินที่พาเราไปเชียงใหม่ ไอ้กรอบนี่แหละครับคือยุทธศาสตร์เชียงใหม่ก็คือปลายทาง ของเรา นะครับ นี่คือความหมายของยุทธศาสตร์นะครับ เพื่อนที่เขาไม่มีเพื่อนในงานเลี้ยงรุ่นผ่านไป20ปี30ปีเพื่อนที่ไม่มีความสุขในชีวิตเนี่ย เพราะพวกเขาไม่ได้ตั้งหลักในชีวิตนะครับเขาไม่ได้มียุทธศาสตร์ เขาอาจจะมีเป้าหมายแต่เขาไม่ได้ทำให้ยุทธศาสตร์มันตรงไปถึงเป้าหมายเขา เขาปล่อยให้ชีวิตไหลให้ชีวิตลากไป สุดท้ายลืมตามาอีกที เขาไปอยู่ในยุทธศาสตร์ที่เขาไม่ได้เลือกแล้ว นะครับ สุดท้ายปลายทางก็คือแก่จนเจ็บ นี่คือคนส่วนใหญ่ที่เป็นแบบนั้นที่เราได้พูดกันไว้แล้วในคลิปที่แล้วนะครับ รถไฟพาเราไปแก่จนเจ็บนะครับคนส่วนใหญ่นะครับ ต้องการคนส่วนใหญ่จะเป็นใจง่ายมักง่ายด่วนได้แม้แต่เราก็เป็นแม้แต่ผมก็เป็น คนส่วนใหญ่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วอยากได้อะไรมันเร็วๆคนส่วนใหญ่จึงเลือกเส้นทางที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เร็วที่สุด เช่น อยากสบายอยากมีเงินเขาก็เลือกทำงานหนัก มองแค่เงิน เป็นค่าตอบแทนเขาจึงเลือกที่จะทำงานหนัก ทุ่มเทกับงานเพื่อให้ได้เงินมากขึ้น สุดท้ายงานก็เริ่มเครียดมากขึ้นเวลาน้อยลง ทำงานมากขึ้นเวลาน้อยลงมีเวลาให้กับครอบครัว น้อยลง เราไม่สังเกตแล้วครับว่าแฟนเริ่มคุยกับเราน้อยลงลูกก็ไม่ค่อยจะมาปรึกษาเรา สิ่งเหล่านี้มันจะค่อยๆเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้น เมื่อมันค่อยๆเกิดขึ้นทำให้เรามองไม่เห็นปัญหาสุดท้ายเนี่ยไอ้สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดทั้งชีวิตเนี่ย มันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตที่เราต้องการเลยนะครับหลายชีวิตเป็นแบบนั้นนะครับ จริงๆแล้วชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาสั้นๆการมองแค่สั้นๆมันจะไม่ได้ภาพรวมที่ประสบความสำเร็จ แต่ชีวิตมันเป็นเรื่องของการมองเกมยาวนะครับ ยุทธศาสตร์หนึ่งเนี่ยยุทธศาสตร์หนึ่งเส้นทางหนึ่งที่พาเราไปสู่ชีวิตชีวิตหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากการตัดสินใจนับร้อยนับพันครั้งในทุกๆวันที่เราเลือกใช้ทรัพยากรของเราเราใช้เวลาไปกับอะไรเราใช้พลังงานชีวิตเราไปกับอะไรและเราใช้เงินที่ของเรามี ไปใช้กับอะไร ทุกขณะที่เราใช้นะครับเรากำลังประกาศถึงสิ่งที่สำคัญที่แท้จริงในชีวิตเรา เราอาจจะบอกใครเข้าไปว่า เรา อยากจะเก็บเงินเก็บออม แต่ ชีวิตประจำวันเรากลับใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ไม่บริหารจัดการเงินเป็นอย่างดี นี่คือสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราทำมันประกาศสิ่งสำคัญชีวิตจริงๆอย่างแท้จริง สิ่งสำคัญไม่ใช่คำพูดที่เราพูดออกไปแต่มันคือสิ่งที่เราทำบางคนอาจจะบอกว่าฉันอยากจะหุ่นดีหุ่น slender หุ่นอย่างคณะกล้ามสวยงามนางแบบ แต่ในแต่ละวัน เรา กิน แต่ของอร่อยๆกินแต่ของที่ ไม่มีคุณค่าทางอาหารแล้วก็กินเยอะแล้วก็ไม่ออกกำลังกาย สิ่งสำคัญ ที่สุดในชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เราพูดออกไป รูปร่างดีหุ่นดีแต่มันคือสิ่งที่เราทำคือสิ่งที่เราตัดสินใจในการกิน ในการไม่ออกกำลังกายนะครับ เราจะพูดเกี่ยวกับเป้าหมายในชีวิตยังไงก็ได้จะมีบ้านมีรถจะประสบความสำเร็จ จะหุ่นดีจะรูปร่างดียังไง แต่ถ้าเราไม่เอาทรัพยากรที่เรามีอยู่เวลาพลังงานความคิดและเงิน ใช้ไปกับสิ่ง ที่เราพูดใช้ไปกับสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของเราเนี่ย สิ่งที่เราพูดไปมันก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่เราพูดที่ไม่มีผลลัพธ์อะไรเลยนะครับ ในชีวิตของเราในแต่ละวันนะครับมันมีสถานการณ์ที่ต้องเลือกอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ การเลือกมันหมายถึง การเลือกที่จะไปทางหนึ่งแล้วก็ทิ้งเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่ง อนาคตของเรานะครับ ถูกกำหนดด้วยการเลือกของเราในแต่ละวันทำในแต่ละวันแต่ละวัน การเลือกในช่วงขณะหนึ่งขณะใดเล็กๆน้อยๆเนี่ย เล็กๆเนี่ยมันจะรวมกันเหมือนเป็นภาพจิ๊กซอว์ครับต่อเป็นภาพใหญ่ขึ้น ภาพมันก็จะชัดเจนขึ้น เลือกชั่วขณะเล็กๆเป็นจิ๊กซอว์เล็กๆมันจะรวมกันเป็นยุทธศาสตร์ ที่เราพาเราดำเนินไปในอนาคตทำให้เห็นภาพจิ๊กซอว์ขนาดใหญ่ได้ เหมือนรถไฟนะครับที่เราค่อยๆเลือกค่อยๆเลือกสุดท้าย รถไฟก็จะชัดเจนขึ้นเส้นทางวิ่งก็จะชัดเจนขึ้น และเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าสิ่งที่เราทำทุกวันเนี่ย เรากำลังดำเนินไปสู่เป้าหมายไปมันเป็นยุทธศาสตร์ที่เราต้องการจริงๆมันก็ดูไม่ยากหรอกครับ ก็ให้ดูว่าเราใช้สิ่งที่เรามีเราใช้เวลา ใช้เงินใช้พลังงานชีวิตของเราอะ ไปกับอะไร ถ้ากระบวนการที่เราจัดสรรทรัพยากรที่เรามีเนี่ยมันไม่ส่งเสริม ให้ไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการมันไม่ส่งเสริมยุทธศาสตร์ที่เราได้ตัดสินใจไว้ ชีวิตเราในอนาคต มันก็เสี่ยงที่จะเกิดปัญหาในอนาคตได้นะครับ ถ้าทุกวันนี้นะครับเราลงทุนนะครับเสียเลือดเสียเหงื่อเสียน้ำตาเสียเวลาชีวิตเสียพลังงานเสียทรัพยากรทั้งหมด สิ่งที่เราทำมันไม่สอดคล้องกับคนที่เราปรารถนาจะเป็น กับเป้าหมายที่เราอยากจะเป็นคนที่เราอยากจะเป็น แล้วถ้าเรายังดำเนินชีวิตไปตามเส้นนั้นต่อไปเรื่อยๆเราจะไม่มีวันถึงเป้าหมายนั้น เราจะไม่มีทางเป็นคนคนนั้นที่มีความสุขนะครับเพราะ เราไปในทางยุทธศาสตร์ที่ไม่ตรงกับเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ เราไปรถไฟผิดคัน เราไปคันเดียวกับคนส่วนใหญ่ นั่นก็คือคันที่จะพาเราไปแก่จนจนแล้วก็เจ็บป่วย กลยุทธ์และยุทธศาสตร์กลยุทธ์คือสิ่งที่เราทำในทุกวันสิ่งที่เราคิดจะเลือกหรือไม่เลือก ภาษา วิชาการเขาเรียกว่ากลยุทธ์ กลยุทธ์และยุทธศาสตร์นะครับมันเกิดจากการเลือกใช้ทรัพยากรในแต่ละวัน เลือกใช้เวลาเลือกใช้พลังงานเลือกใช้เงินของเราแต่ละวัน เราทุ่มเทไปกับเรื่องอะไรมากที่สุดครับ นั่นแหละครับ คือกลยุทธ์ คือยุทธศาสตร์ในการดำเนินชีวิตของเรา ไม่ว่าเราจะวางมันกลยุทธ์ หรือยุทธศาสตร์กับเราชีวิตเราหรือไม่นะครับเพราะนั้นเนี่ย ก็จะขอให้น้องๆนะครับ ตรวจสอบดีๆแล้วก็ใช้ทรัพยากรชีวิตที่เรามี จริงๆแล้วทรัพยากรที่เรามีมันจำกัดนะครับ เราไม่ได้มีเวลาเป็นร้อยปีพันปี เราไม่ได้เป็นแบบอยู่ยงคงกระพัน ทุกอย่างมีเวลาจำกัดนะครับแม้แต่เวลาชีวิตของเรา สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเวลานะครับพลังงานคือเมื่อเราอายุมากๆเราก็ไม่สามารถทำแบบเด็กๆได้ เงินก็เช่นเดียวกันก็มีจำกัด ทรัพยากรชีวิตเรามีจำกัดนะครับ เราได้ใช้มัน ไปกับสิ่งที่จะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ที่นำพาเราไปสู่เป้าหมายหรือไม่ ก็ฝากน้องๆไว้นะครับ ฝากไว้คิดนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จบแค่นี้ครับ